แผนกหลังบ้านพี่น้อง แผนกหลังบ้านยายไหมยายอี ตาล่มเป็นแผนก คนลาบ แผนกหลังครัวหลังบ้านนะคะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
แม่คะทำไมไม่เอาถ้วยนมล่ะคะ
มันไม่มีถ้วย
ข้างใน
ปริตวานเมตังสเมตาภทัน ตา วิจิตจิตาปริตังภนันตุ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเกหวตุมหิเข เต ภุมมาจายันตุเทวาจลทลวิสเมยกคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปันตุตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา